แต่ความอยากมันอดรนทนไม่ได้ก็อยากกิน ก็เลยล้วงมือไปจะขโมยเขาบอกว่ากินไม่ได้ของใครของมัน ของเจ้ามีแค่นี้ ก็กินได้แค่นี้ ไป ขับไปเถอะมันจะหมดเวลาแล้ว ยังมีคนรอเจ้าอยู่ครับ ก็เลยผงะออกมา ทั้งที่ไม่อยากจะจากไปเพราะว่าเมืองสวรรค์มันน่าอยู่ น่าชมมาก บรรยากาศดีอากาศหอม อยากกินอะไรก็ได้กินนึกเอาก็เรียกว่าอิ่มทิพย์ เมืองสวรรค์นี้ เป็นการ อยู่ได้เพราะผลบุญตอนที่เป็นมนุษย์อยู่ใครทำบุญมากก็อยู่ได้นานใครทำบุญน้อยก็อยู่ได้ไม่นาน พอ ตอนนั้นเขาบอกว่าหมดเวลาแล้ว ก็เลยตามผู้นำทางไป ในขณะที่จะลงจาก สวรรค์ก็เห็นเทวดาเข้าแถวอยู่ประมาณ 5-6 องค์ พอ เพ่งนานๆครับสายตาเวลาหลับตาแป๊บหนึ่งก็หายไปทีละองค์ละองค์ละองค์ก่อนที่จะ เทวดาจะ หายไป เขา จะ ให้กินผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ คล้ายๆกับลูกมะปราง ให้กลืนลงไปนะครับแล้วก็หายไปหายไปไม่เห็นซากไม่เห็นร่าง หายไปเลยนะครับ ตอนที่ผม ฟื้นขึ้นมาไปบวช มีโอกาสสนทนากับ หลวงพ่อที่เป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านเป็น ศิษย์อาจารย์มั่น รุ่นเดียวกับ หลวงพ่อ วัด บ้านตาด หลวงตามหาบัวรุ่นเดียวกัน เขาบอกว่าท่านอาจารย์บอกว่าเป็นผลไม้ ภาษาอีสานเรียกว่าหมากลืมชาติ ใครกินเข้าไปแล้วจะจำชาติเก่าไม่ได้ ผลไม้ชนิดนี้เขาเรียกหมากลืมชาติแล้วเมืองที่ผมไปเห็นที่เขาเดินเตือนเตะเต วางของไว้บนศีรษะเล่ไปเล่มา ท่านหลวงพ่อบอกว่าเป็นเมืองสัมภเวสี คือเมืองที่ต้องการที่เกิด จะไปนรกก็ไม่ได้จะไปสวรรค์ก็ไม่ได้ เป็นวิญญาณที่ล่องลอยอยู่นั้นเขาเรียกว่าเมืองสัมภเวสีได้รับความกระจ่างจากหลวงพ่อ พระอุปัชฌาย์ที่ผมไปบวช มาอย่างนี้นะครับ พอ ลงจากสวรรค์ มันแสงสว่างจ้าเลยครับ แสงจ้าเหมือนไฟแฟลชเหมือนแสงรถยนต์แล้วก็เสียงอึกทึกคึกโครมฟ้าถล่มดินทลาย ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย มืดไปหมดเสียงฟ้าถล่มดินทลายคืออึกทึกคึกโครมมาก พอลืมตาขึ้นมาก็แสงสลัวสลัว เป็นโทรทัศน์ขาวดำอีกแล้ว ก็เลยถามผู้นำทางว่าเราจะไปไหน บอกว่าจะไปนรกไปเที่ยวนรกกัน เมืองสวรรค์ไปมาแล้วหมดเวลาแล้ว เราจะไปเที่ยวนรกกัน นรกกับสวรรค์มันอยู่ไม่ห่างกัน ไม่มีสะพานแก้วสะพานทองทอดเคยเข้าหากันเหมือนผู้เฒ่าผู้แก่เราให้ฟัง มันอยู่คนละภพ ต่างกัน ไอ้สวรรค์นี่เป็นเหมือน ดูโทรทัศน์สี นรกเหมือนดูโทรทัศน์ขาวดำ กลิ่นเหม็นเหม็นสาบ พอเดินไปเดินไป เหมือนโทรทัศน์ขาวดำช่วงนี้ก็มีกำแพงกำแพงหนึ่งนะครับ ผู้นำทางก็เลย ใช้ มือ เคาะประตูกำแพง เคาะสามทีตึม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 ประตูเลื่อนออก ก็เห็นภายในเมืองนรกเป็น เมืองที่แห้งแล้งมาก ต้นไม้ก็ ไม่มีสีเขียว เป็นโทรทัศน์ขาวดำอีกแล้ว กลิ่นเหม็นสาบ ระหว่างทางเดินไป ก็จะเห็นสัตว์นรก นอนอยู่นะครับเรียงรายกันอยู่ใช้หนังสือพิมพ์ ปกหน้าผ้าคลุมหน้า เหม็นสาบตามรายทางก็เลยสอบถามผู้นำทางว่าพวกนี้มานอนอยู่ยังไง มานอนอยู่ยังไง ทำไมถึงนอนอยู่แบบนี้ผู้นำทางบอกว่าพวกนี้ตายไป ญาติพี่น้องยังไม่รู้เลยว่าตายก็เลยมานอนรออยู่แบบนี้ ผ่านไปอีกผ่านไปอีกไปเห็นคน สัตว์นรกที่มีรูปร่างเป็นคนหัว ศีรษะมีเขาเหมือนวัวเหมือนควาย ติดกัน นะครับร่างกายเลือดโชกแล้วก็ พองกหัวก้มลงพื้นร้องบูบูบู ผู้นำทางบอกว่าพวกนี้สมัยเป็นมนุษย์อยู่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นอาจินเกิดมาก็มาใช้กรรมอยู่บนนรกแบบนี้ เราผ่านไปอีกกลุ่มหนึ่งก็ไปเห็น คนแบกกระสอบ ใบใหญ่ประมาณเท่ากระสอบข้าวสาร ในเมืองมนุษย์เราน้ำหนักประมาณ100 กิโลแบก ร่างกายผอม ผมยาวถึงเอว แบกบนไปบนมาประมาณ 10-20 คนมีแต่หน้าเดิมๆแบกอยู่บนบ่าแบบนั้นบางคนก็แบกถุงเล็กบางคนก็แบกถุงใหญ่ผู้นำทางอธิบายว่าคนพวกนี้เมื่อครั้งมีชีวิตอยู่ ชอบลักเล็กขโมยน้อยลักของวัดของวาของคนอื่นเอาไปหมดปล้นจี้ ฉ้อโกง ตายมามันก็แบกกระสอบสมบัติอยู่แบบนี้ จะวางลงก็ไม่ได้ เพราะว่ากลัว คนอื่นเขาจะขโมยต่อ สัตว์นรกพวกนี้ชอบลักขโมยเนี่ยมันจะมีความโลภอยู่ในจิตใจเขียนของใครไม่ได้ ของตนเองมีอยู่แล้วกระสอบหนึ่ง ถ้าอีกคนหนึ่งอีกตนหนึ่งวางลงไปก็จะขโมยเข้ามาแบกทันที รูปร่างเล็กๆแต่แบกได้น้ำหนักเกินตัว น่าอัศจรรย์มาก แล้วผ่านไปอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเห็น ผู้คน ที่เป็นสัตว์นรก รูปร่างผอมใส่เสื้อขาดรุ่งริ่ง ถือกลวยเหล็ก เป็นแก้วเป็นกลวยเหล็กยาวขนาดศอก ขอน้ำเขาดื่ม ดื่มแล้วก็ชักดิ้นชักงอ ล้มลงไป ฟื้นขึ้นมาอีกขออีกนะครับขอจาก จุมบาล เขาจะมีกาน้ำ ขนาดประมาณ5 ลิตรเท ให้สัตว์นรกดื่มผู้นำทางอธิบายว่า สัตว์นรกพวกนี้ ตอนเป็นมนุษย์ ชอบดื่มเหล้าเมายา กิน เหล้าไม่น่ากิน พระไม่เคยไหว้ไม่เคยทำบุญทำทานตายมาก็มาใช้กรรมใช้เวรอยู่นี้ น่าทรมานมาก ผมก็เลยสอบถามผู้นำทางว่าสัตว์นรกพวกนี้ถ้า ญาติพี่น้องทำบุญทำทานให้จะได้รับไหมเขาบอกว่าได้รับอยู่แต่ได้รับน้อยไม่เหมือนที่ เรามีชีวิตอยู่ทำบุญเองทำบุญทำทานเอง ให้ญาติพี่น้องทำให้เผื่อเขาคิดไม่ถึงเผื่อเขา ไม่มีเวลาว่างเขาก็ไม่ทำ ถ้าทำมาแล้วก็ได้รับน้อยไม่เหมือนตอนที่เรามีชีวิตอยู่ ทำเองเป็นบุญเป็นกุศลเอง แล้วเขาก็ พาผมไป ดู หม้อนรกหม้อนรกที่ผมเห็นมันไม่เป็นกระทะทองแดงเหมือน ในละครเหมือนใน ทีวีที่เขาฉายให้พวกเราชมมันเป็นสระเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ประมาณ 4-5 ไร่ เดือดปุบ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 น้ำข้างในขุ่นขาวค่อนข้างสีดำคล้ายๆกับน้ำ ในหม้อต้ม เดือดหม้อหุงข้าวมาเดือด ผมก็พยายามก้มดู น้ำเดือดทำไมไม่มีมีฟืนมีไฟมันทำไมถึงเดือด เขาบอกว่า นี่แหละกระทะ ทองแดง ในรอบขอบสระนั้นเป็นสระ รอบขอบสระจะมีสัตว์นรกประมาณ100-200 คนนะครับ นั่งเรียงแถวกันอยู่ จะมี ยมบาลถือไม้กระบองขนาดใหญ่ยาวขนาดวา ครับ ไว้ ทำร้ายพวกสัตว์นรก ให้ลงไปลอยในสระ ลอยจะข้ามมาฝั่งเก่าก็ไม่ได้ฝั่งเดิมก็ไม่ได้ต้องไปครับฝั่งตรงข้าม ถ้ากลับมาฝั่งเดิมจะถูกกระบองก็ ตะเกียกตะกายไปขึ้นฝั่งตรงข้ามก็จะมีคนผู้คุมบังคับให้ขึ้นต้นงิ้วหนามเป็น หนาม ดำมะเมื่อมไม่มีใบนะ หนามยาวประมาณศอกประมาณคืบ สัตว์นรกตนหนึ่งเนี่ยจะถูกบังคับให้ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง3 ครั้งถึงครบรอบแล้วก็มานั่งเรียงคิวกันอยู่ริมขอบสระอีก นะครับวนเวียนไปเรื่อยๆพอมาถึง คิวของตน ก็จะมียมบาลใช้ไม้กระบองฟาดเข้าเต็มตัวโดดลงไปในสระ ว่ายมาทางเดิมก็ไม่ได้จะโดนไม้กระบองอีกต้องเดินต้องว่ายไปข้างหน้าไปขึ้นต้นงิ้วหนามอีกนะครับทำเป็นอยู่เป็นวัฏจักรอยู่อย่างนี้ ในจำนวนสัตว์นรกที่ผมเห็นนั้นนะครับมันจะผมยาว ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายผมยาวเลยดูไม่ออกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นะครับ น่ากลัวมากรูปร่างผอมแห้งเหลือแต่ซี่โครง ในสัตว์นรกพวกนั้นมีคนหัวเกรียนๆแล้วก็นุ่งผ้าเตี่ยวไม่เหมือนสัตว์นรก พวกอื่นๆเพราะว่าผ้าเตี่ยวของท่านจะเป็นผ้าเตี่ยวสี ออกส้มๆแดงๆผมก็เลยสงสัยว่า สัตว์นรกตัวนี้ทำไมไม่เหมือนสัตว์นรกตัวอื่น ผู้นำทางบอกว่าเป็นพระ เป็นพระ โอ้ พระทำไมตกนรกผู้นำทางบอกว่าพระพวกนี้ไม่มีศีลไม่มีธรรม ใช้ความเป็นพระ หลอกลวงชาวบ้านหลอกเอาทรัพย์ชาวบ้าน ทำในสิ่งที่พระพุทธเจ้าห้ามพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ว่าไม่ให้ทำก็ทำก็เลยมาตกนรกแบบนี้ แล้วเขาก็พาไป หา ยมบาล เป็นประตู หิน ผู้นำทางใช้มือ เคาะประตูหิน3 ครั้ง ประตูหินเปิดออกผู้นำทางไม่เข้าไปด้วยปล่อยให้ผมเข้าไป ตอนนี้ร่างเหมือนเด็ก3 ขวบพอก้าวพ้นธรณีประตูออกไป มันจะ กลายเป็นร่างของผู้ใหญ่ เหมือนคนปัจจุบันน้ำหนักประมาณ50 กว่ากิโลความสูงก็ประมาณ170 เซนเหมือนตัวของผมในปัจจุบันนี้ ก็จะมีองครักษ์ซ้ายขวามา ประคองปีกหิ้วปีกผม เดินเข้าไปอย่างรวดเร็ว พอไปถึง ยมบาลซึ่งนั่งอยู่บนโต๊ะหิน มันคล้ายๆกับ เวลาเราชมภาพยนตร์ ข้างใน มันจะมืด ผู้คน เยอะประมาณ 40-50 ถึง 100 คนนะแต่ไม่เห็นหน้า จะเห็นเฉพาะด้านที่เป็นจอภาพยนตร์ คือไฟ พอสลัวสลัวจะมีพญายม นั่งอยู่ บน เก้าอี้หินโต๊ะหิน นะครับ ผู้องครักษ์ซ้ายขวาที่หิ้วปีกผมไปบอกว่าคุกเข่า คุกเข่า ผมบอกว่าทำไมต้องคุกผมไม่มีความผิดทำไมต้องคุก แล้วองครักษ์ทั้งซ้ายขวาก็เตะเข้าที่ ขาพระผม ผมกลัวมากครับ อ่อนยวบไปทั้งตัว แล้วก็นั่งพนมมือปากสั่นงันงกว่า กลัวกลัว ในความรู้สึกตอนนั้นกลัว พระยายมบอกว่าซักถามผมว่าเจ้าชื่ออะไร เจ้าชื่ออะไร ผมก็เลยบอกว่า ตอนนี้ ผมรู้แล้วว่าที่นี่เป็นที่ไหน เสียงก้องกังวานแบบนี้น่าเกรงกลัวมาก ผมก็เลยบอกว่าผมชื่อเกียรติศักดิ์จุนทว่าครับ ชื่ออะไรนะชื่อเกียรติศักดิ์จุนทว่าครับแล้วก็เอา สมุด ที่อยู่ตรงหน้า10 กว่าเล่มมาเปิดดู เปิดพับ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 ไปไม่เจอชื่อผมวางสมุดลงเปิดเล่มที่สองอีกปั๊บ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 ไป ไม่เจอวางอีกลงอีกเล่มที่สามเปิดไปสามสี่หน้าโอ้เจอแล้ว ชะตายังไม่ถึงข้านี่พญายมราชบอก ยังไม่ถึงที่ตาย เอาเขากลับไปนี่เจ้าต้องไปเล่าให้คนฟังว่าเจ้าไปพบไปเห็นอะไรบ้างแล้วก็ไปบวช แล้วก็เทศนาเรื่องนี้ให้คนฟัง อายุ 74 ปี หรือ 47 ปีนี่แหละตอนนั้น ผมฟังไม่ถนัดด้วยความกลัวมากอายุ 74 ปีค่อยมาใหม่ มาอีกครั้งวันอายุ 74 ปีก็มาใหม่ไป กลับไป องครักษ์ข้างซ้ายขวาก็มาประคองปีกผมเดินออกมาตรงธรณีประตูคำชับคำจาบอกว่าท่านสั่งว่า ยังไงจำได้ไหม อายุ 74 ปีค่อยมาใหม่นะ กลับไปนี่เจ้าต้องไปเล่าให้คนฟังแล้วก็ไป ทำบุญ ไป สร้างบุญบารมีไปบวชแล้วก็เทศนาเรื่องนี้ให้คนฟังไป หมดเวลาแล้ว ครับ แล้วผมก็ จาก พญายมมาประตู ปิด ประตูหินปิดครับก็เลยไม่ทราบว่าข้างในเหตุการณ์จะเป็นยังไง แล้วผู้นำทางก็พาผม มาถึงชายป่าที่เดิมเลยนะครับโอ้ มันอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลเอกชนตรงนี้เอง ตะวันก็เหมือนเดิมไม่มีกลางวันกลางคืนตะวันเหมือนเดิม เท่าเดิม ไม่ต่ำลงไปไม่มืดไม่สว่าง เหมือนเดิม หมดเวลาแล้ว ท่าน สั่งว่ายังไงเจ้าจำได้ไหม กลับไป เราจากกันตรงนี้ แล้วผู้นำทางหรือพญามัจจุราชที่พาผมไป ก็ ลอยไปในป่า สายตาผมก็หันมองตามไปแต่ดู หน้าไม่ได้ เห็นเฉพาะ ส่วนอก มาถึงเท้า แล้วผมก็พยายามจะมาโรงพยาบาลเอกชน เข้ามาโรงพยาบาลเอกชนเห็น หมอเห็นพยาบาลเดินขวักไขว่อยู่ แล้วผมพยายามก็ซ่อมเข้ามา มาเห็นร่างของตัวเอง นอนอยู่บนเตียงหายใจโรลินอยู่ อีกร่างหนึ่งก็มี อีกเตียงหนึ่งก็มีร่างหนึ่งอีกเตียงหนึ่งก็มีร่างหนึ่ง อาการ รุนแรงพอๆกันแต่ร่างของผมผมจำได้ว่า ไม่อ้วน ไม่มีอายุ ไม่มากผมก็เลยเข้าร่างตนเอง ฟื้นขึ้นมา ตอน ประมาณ 5:30 น.ฟื้นขึ้นมา ลืมตาขึ้น ดู ผนัง ห้องของโรงพยาบาลเอกชน บอกเวลา 5:30 น.เอ๊ะ เราอยู่ที่ไหน ทำไม แขนขาเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์แบบนี้แขนขาอ่อนแรง อุบัติเหตุครั้งนั้น สมอง ซีกซ้ายกระทบกระเทือนมากเลือดไหลซึมทำให้เป็นอัมพาตในซีกขวา ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ สาย ยางต่างๆสายสวนปัสสาวะ ท่อต่างๆยังคงกระจุกอยู่ในลำคอ ผมตั้งสติได้ ผมก็เลยเรียกภรรยาผม ว่าที่นี่เป็นที่ไหน ทำไมถึงมานอนอยู่ที่นี่ แต่ภรรยาผม ฟังไม่ถนัดเพราะว่าสายต่างๆมันอยู่ในลำคอพูดไม่ชัด ผมกระหายน้ำก็พูดไม่ชัด ภรรยาผมดีใจมาก เรียกพยาบาลเรียกหมอ คนที่เป็นเจ้าของไข้เข้ามาดูบอกว่าคนไข้ฟื้นแล้ว กระหายน้ำดื่มน้ำได้ไหมเขาบอกว่าดื่มได้ แต่มัน กลืนไม่ได้เพราะว่าสายยางต่างๆมันกระจุกอยู่ในคอ ทีนี้พอมีเวลาว่าง ผม นึกถึงสิ่งที่ไปพบไปเห็นมา ก็เลยบอกกับภรรยาผมว่าผมไปเห็นนรกสวรรค์มา ช่วยจดเอาไว้ให้หน่อย แฟนผมก็เอาปากกามาจดแต่มันพูดไม่ชัด ฟังไม่ชัด พยายามพูด หลายครั้งแต่มันไม่ชัดฟังได้แต่นรกสวรรค์สวรรค์นรก นี่แหละแล้วญาติพี่น้องทั้งหลาย ที่ไปเฝ้า หาว่าผมเพี้ยน ถูกรถไฟชน สมองได้รับการกระทบกระเทือนเป็นบ้าไปแล้วพูดเรื่องสวรรค์พูดเรื่องนรก ก็เอาหมอมาตรวจเช็คประสาท คำว่าตรวจเช็คประสาทนี่คือทำ CT สแกน หมายถึงต้องเสียเงินอีกแล้ว ครับ หมอก็เอาไปทำ CT สแกนคือเอ็กซเรย์สมองแบบพิเศษ ผลออกมาบอกว่า ไม่เป็นไรมีเลือดซึม ในสมองนิดหน่อย ไม่ต้องผ่าตัดใช้น้ำแข็ง น้ำเย็นน้ำแข็งโพกประคบ แล้วก็ให้รับประทานเกลือที่มีรสเค็ม อาการจะดีขึ้นเอง ซี่โครงหัก3ซี่ มันไม่ทิ่มปอดไม่ต้องผ่าตัด ผม พยายาม รวบรวมความคิด ความอ่าน เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับผมในช่วง 6-7 วัน ว่ามันเป็นอะไร มันเกิดขึ้นยังไง ตอนนั้นผมทำงานอยู่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอชนบท จะไปส่งงานที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น นั่งรถไป รถปิกอัพส่วนตัว ไปถูกรถไฟชน กระเด็นกระดอนไป ก็เลยสลบสลายคนที่ไปด้วยกันเสียชีวิต ผมรวบรวมสติได้แบบนี้ก็เลยนึกว่าโอ้ ผมเกิดอุบัติเหตุ เกือบตายมานอนอยู่โรงพยาบาล ฟื้นขึ้นมา ก็ไปเจอไปพบไปเห็น สิ่งที่ เล่าให้ญาติธรรมฟังนี่แหละ ผมก็เลย พยายาม ให้ภรรยาผมจดบันทึกในขณะที่ช่วงที่ผมฟื้นขึ้นมาใหม่ๆยังจดจำได้อยู่สิ่งที่เขาห้ามเล่า บอกว่าอย่าเล่าให้คนฟังเรื่องนี้มันเป็นกฎห้ามข้อห้ามของสวรรค์ ผมก็จะเล่าผมพยายามจะเล่าให้ภรรยาผมเป็นคนจด ผมไม่เชื่อกฎสวรรค์ไม่เชื่อว่ามัน จะผิดกฎ ผมอยากแค่เล่าแต่เล่าแล้วภรรยาผมฟังไม่รู้เรื่อง ก็เลย จดบันทึกได้เฉพาะ ที่พบที่เห็นมา คนเราเนี่ย ผมถึงรู้ว่าตายไปแล้ว ไม่สูญ ตายไปแล้วมีชีวิตหลังความตาย ทำบุญทำดี เป็นกุศล เป็นบุญ มีผลบุญไว้กิน ไว้รับประทานในชาติหน้า ฉะนั้นคนเฒ่าคนแก่จึงแถวภาคอีสานนะครับจึงบอกให้ญาติพี่น้องเรา เข้าวัดฟังธรรม ทำบุญ ขุดน้ำบ่อก่อศาลา เป็นบุญเป็นทานไว้ เป็นเสบียงบุญในภายภาคหน้า การทำบุญทำทานผมไม่เชื่อ ว่ามันจะได้บุญแต่ก่อนเห็นพระมา บริจาคไปทำบุญทำผ้าป่าผมก็ยกมือใส่หัวก็ ทำไป10 บาท20 บาทรำคาญ แต่มันไม่ใช่ ทำบุญ ในขณะที่จิตใจไม่เป็นบุญไม่เป็นกุศลมันก็ไม่ได้บุญ ทำบุญน้อยถ้าจิตใจเป็นกุศล มันก็ได้บุญ อย่างซองผ้าป่าซองกฐินที่ผมไปล้วงเจอในกางเกงกากล้วย ตอนที่อยู่เมืองสวรรค์ มันเป็นซอง ผ้าป่าซองกฐินที่ผม อนุโมทนา ในขณะที่จิตใจเป็นกุศล มันถึงเห็นเพียง 2-3 ซอง นอกนั้นไม่เห็นเพราะว่าผมไม่มีจิตเป็นกุศลในการทำบุญทำทาน พระท่านสอนว่าการทำบุญทำทานจะได้บุญ 1 จิตใจเป็นกุศลเมื่อก่อนทำบุญ 2 จิตใจเป็นบุญเป็นกุศลในขณะทำบุญ 3 จิตใจเป็นบุญเป็นกุศล หลังจากทำบุญไปแล้วไม่นึกเสียดายเป็นบุญเป็นกุศล ก็อยากจะฝากญาติธรรม ผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย ให้เชื่อ ใน ที่พระท่าน สอนท่านพูดในพระไตรปิฎกที่พระพุทธศาสนาเราได้จารึกเอาไว้ การเชื่อเรื่องนรกสวรรค์ มีทั้งคนเชื่อและคนไม่เชื่อ มันมีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล สมัยพระเจ้าปายาสี จะหาอ่านได้ในพระไตรปิฎกเรื่องปายาสีราชันสูตรนะครับ ซึ่งไม่เชื่อ เรื่องนรกสวรรค์ ไม่ใช่ไม่เชื่อเฉพาะ สมัยของเรา ถ้ามีคนเชื่อหมด มันก็จะมีคนดีหมด
องค์ใดพระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้ว เหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม ฉุดโล